สภาวะทางอารมณ์และความรู้สึกของคุณในช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กล่าวได้ว่าตกอยู่ในสภาวะที่เต็มไปด้วยความหวัง เต็มไปด้วยความฝัน เป็นสภาวะที่พร้อมสู้ พร้อมลุย ไม่ค่อยกังวลใจมากนัก หรืออาจกล่าวได้ว่าคุณเริ่มปล่อยวางได้มากขึ้นและแม้ว่าจะมีปัญหาเข้ามาในชีวิต แต่คุณก็พยายามมองและแก้ไขมันด้วยสติ ด้วยความใจเย็น รอบคอบ คือคุณคิดอย่างมีระบบ มีการจัดการที่ดี มีการวางแผน มีเหตุ มีผล และหลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์ และที่สำคัญ คือคุณรู้จักอดทน และเฝ้ารอคอย ด้วยใจที่สงบ ไม่จิตตกไปกับปัญหาที่เข้ามา สามารถลอยตัวอยู่เหนือปัญหานั้นๆได้ ด้วยใจที่โปร่งสบาย ไม่หนัก ไม่ซึมเศร้า และหดหู่ คือคุณรักษาอารมณ์ใจของคุณได้เป็นอย่างดี อีกทั้งในระยะนี้ยังพบว่าคุณพยายามที่จะปรับเปลี่ยนตนเองไปในทางที่ดีด้วย นั่นคือคุณพยายามเรียนรู้และปรับตัวให้เข้ากับทุกคน ซึ่งถ้าหากคุณพบว่าคุณทำสิ่งใดผิดพลาด คุณก็พร้อมที่จะยอมรับมัน และกล้าที่จะเป็นฝ่ายขอโทษก่อน ยอมเป็นฝ่ายง้อก่อน ยอมเป็นคนแพ้ และยอมแม้กระทั่งแบกหน้าเข้าหา คือคุณยอมลดทิฐิในตัวลงมา ไม่เอาตัวเองเป็นใหญ่ พร้อมกันนั้น คุณยังได้พยายามเรียนรู้และทำความเข้าใจมากขึ้น เพื่อให้การอยู่ร่วมกันกับทุกคนมีความราบรื่น และปรองดอง สรุปว่าภายในปีนี้ แม้ว่าชีวิตของคุณยังคงต้องแบกรับภาระหน้าที่และปัญหาทางโลกมากมาย แต่คุณก็ไม่ได้ละทิ้งหน้าที่ทางธรรมเลย และยังคิดบวก มองบวก มีหัวใจเต็มไปด้วยความหวัง แรงบันดาลใจ แถมยังปล่อยวางได้อีก คือโดยรวมๆแล้ว พลังงานของคุณจัดว่าดีมาก และยากที่ใครจะมาเลียนแบบได้ เสียงกระซิบจากพระพิฆเนศได้สื่อมาถึงคุณ ท่านต้องการจะบอกกล่าวกับคุณให้รับรู้ว่าปัญหามากมายที่คุณเจอ มันทำให้คุณเติบโตขึ้นทางจิตวิญญาณ เพราะมันไม่ใช่เรื่องง่าย ที่ใครสักคนจะมีสภาวะทางอารมณ์ และความรู้สึกเช่นนี้ ท่ามกลางสถานการณ์ที่ยากลำบาก มันไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปจะทำได้ เพราะจำเป็นต้องฝึกฝน ต้องผ่านเรื่องราว และต้องเก็บประสบการณ์มากมาย ทั้งจากเรื่องที่ดีต่อใจ และจากเรื่องที่ทำร้ายความรู้สึก อีกทั้งยังต้องนำกลับมาทบทวน เพื่อปรับปรุงแก้ไขอยู่เสมอ ซึ่งจากหน้าไพ่พบว่าคุณได้พยายามมาจนถึงในจุดที่ยอมได้แม้กระทั่งลดศักดิ์ศรีหรืออีโก้ของตนลงมา กล่าวคือคุณเต็มใจที่จะเอ่ยคำว่าขอโทษ แม้ว่าการเอื้อนเอ่ยนั้นๆจะเป็นไปเพื่อให้ตัวคุณอยู่ร่วมกับคนอื่นๆได้ หรืออาจเป็นไปเพื่อให้การงานของคุณราบรื่นก็ตาม ซึ่งไม่ว่าจะอย่างไหน หรือกรณีใด ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดียิ่ง เพราะคำขอโทษนั้นน้อยคนนักที่จะยอมเอ่ยออกมา โดยเฉพาะคนที่มีอีโก้สูง พวกเขามักจะเห็นผิด และคิดเข้าข้างตนเองว่าตนเป็นฝ่ายถูกเสมอ และคนอื่นผิดตลอด และการกล่าวขอโทษผู้อื่นนั้น ยังเป็นนิมิตหมายที่ดีในทางธรรมด้วย เพราะในทางพุทธศาสนานั้น ท่านสอนให้รู้จักปล่อยวางอัตตา ซึ่งในทางโลกก็คือ อีโก้นั่นแหละ เหตุที่ควรปล่อยวางอัตตา ก็เนื่องจากว่าอัตตาก็คือบ่อเกิดของความทุกข์ทั้งปวง ดังนั้น พระท่านจึงสอนให้เราละทิ้งอัตตา หรือความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน หรือก็คือ ตัวกูของกูนั่นเอง ดังนั้นในการที่คุณยอมลดศักดิ์ศรีหรืออีโก้ลงมา ก็เท่ากับว่าคุณเริ่มเข้าสู่กระบวนการละทิ้ง ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน เพื่อการปล่อยวาง เนื่องจากคุณไม่ได้มองตนเองว่า คุณอยู่เหนือคนอื่น และความคิดของตนถูกเสมอ แต่คุณกลับพยายามทำความเข้าใจ พยายามรับฟัง และพร้อมที่จะปรับปรุง เพื่อให้อีกฝ่ายและคุณอยู่ร่วมกันได้อย่างสบายใจ คือคุณสามารถยืดหยุ่นไปตามสถานการณ์ได้ ด้วยการโอนอ่อนผ่อนตาม ซึ่งการละไปแห่ง ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนนี้ ก็จะมีตั้งแต่ขั้นต่ำไปจนถึงขั้นที่สูงมากขึ้นตามลำดับ และสามารถฝึกได้จากเรื่องราวที่เข้ามากระทบในชีวิตประจำวัน ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมทางความคิดและการกระทำของคุณ จากนี้จนถึงสิ้นปีนี้ จึงส่งผลโดยตรงต่อระดับจิตวิญญาณภายใน ซึ่งถ้าหากคุณยังคงก้าวเดินต่อไปเช่นนี้อย่างสม่ำเสมอ ท้ายที่สุดแล้ว ในอนาคตการเบื้องหน้า คุณมีโอกาสที่จะถอนความหลงผิดทั้งหมดออกจากใจ ในสิ่งที่คุณเคยยึดถือและยึดติดมาช้านานได้ ภายในปีนี้พลังงานโดยรวมของคุณจึงออกมาค่อนข้างดี และไม่ว่าคุณจะได้พบเจอกับความอึดอัดกดดัน ก็ขอให้คุณจงเชื่อมั่นว่า คุณมีศักยภาพมากพอที่จะสามารถประคองใจตนเองให้ผ่านพ้นมันไปได้ เพราะ หนึ่ง คุณมักจะมองหาแต่สิ่งที่ดีในเหตุการณ์ร้ายๆ สอง คุณยอมปรับนิสัยบางอย่างของคุณอย่างเต็มใจ สาม คุณเตรียมพร้อมตลอดเวลา และพร้อมที่จะเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆ สี่ คุณสามารถปล่อยวางและวางใจให้สงบลงได้ และนอกจากนี้ไพ่พระพิฆเนศใบนี้ยังหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง คือท่านต้องการให้คุณรับรู้ว่าตัวคุณมีพรสวรรค์และมีความสามารถที่จะสร้างให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ดังนั้นภายในปีนี้จงสำรวจว่า ตัวคุณนั้นมีทักษะในด้านใดบ้าง เช่น อาจจะเป็นการวาดรูป การแต่งนิยาย การบอกเล่า หรือการทำอาหารเป็นต้น แล้วจงพัฒนาให้เกิดความเชี่ยวชาญ เพื่อประโยชน์ในอนาคต และในช่วงเวลานี้ คุณอาจได้รับสัญญาณบางอย่าง ที่มีความหมายลึกซึ้งสำหรับคุณ ที่คนทั่วไปไม่อาจมองเห็น หรือสัมผัส ดังนั้นให้หมั่นทำสมาธิ ทำจิตใจให้สงบ โดยปราศจากความอยากใดๆ เพื่อเปิดรับสัญญาณจากเบื้องบน การกล่าวขอบคุณสำหรับคนบางคน ก็จัดว่าเป็นคำที่หวงแหน ไม่ค่อยยอมพูด ในหนึ่งร้อยคน อาจจะมีไม่ถึงครึ่งหนึ่ง ที่ยอมเอ่ยคำนี้ แต่คำว่าขอโทษนั้น ในหนึ่งร้อยคน อาจจะมีคนกล้า และเต็มใจที่จะเอ่ย ไม่ถึงสิบคนก็ได้ ดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องกังวลว่า ตนเองจะไปต่อไม่ได้ หรือสู้ต่อไปไม่ไหว เพราะเรื่องที่ยาก เช่น ก้าวแรก ของการยอมลดอัตตาในตนลงมา คุณยังสามารถทำได้เลย แถมยังปล่อยวางได้อย่างสงบใจ โดยที่ไม่เก็บเอามาคิด มาอาฆาต หรือน้อยใจอีก เช่นนี้ก็ถือว่าคุณมีชัยชนะเกินครึ่งแล้ว ฉะนั้นจงเชื่อมั่น และจงศรัทธาในความดีของตนเอง ว่าคุณทำได้ และจะทำได้ดีมากๆด้วย ขอให้ภูมิใจในตนเอง แล้วจงขยันเรียนรู้จากประสบการณ์ที่เข้ามา ทั้งเรื่องที่เลวร้าย และเรื่องที่ดี อย่าได้ประมาทเพื่อการเติบโตขึ้นทางจิตวิญญาณ อันเป็นรางวัลตอบแทน แด่ผู้ที่ประพฤติตนดีเช่นคุณ พระพิฆเนศ ปางที่ปกป้อง คุ้มครอง ดูแลประทานพรแก่ชาวราศีพิจิก ในช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือ พระพิฆเนศปางกำเนิดอักษรโอม ซึ่งเป็นปางที่จะช่วยในเรื่องการอำนวยผลดี ด้านการเรียนพระเวท และอักษรศาสตร์ นิยมบูชาเพื่ออำนวยผลด้านการเรียนพระเวท อักษรศาสตร์ งานประพันธ์ และยังช่วยส่งผลให้ผู้ที่บูชามีความเข้าใจดีถึงภาวะความเป็นไป การเกิด การอยู่ และการดับ ซึ่งถ้าหากว่าผู้ที่บูชาเกิดความเข้าใจในสภาวะธรรมดังกล่าว ผู้ที่บูชาก็จะสามารถดำรงตนได้อย่างเป็นสุขในทุกสภาพไม่ว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นกับตน เดือนสิงหาคม ชาวราศีพิจิก พึงเฝ้าระวังความเชื่อมั่นในตนเองที่สูงเกินไป จนกลายเป็นความทะยานอยากและยากแก่การควบคุมพฤติกรรมตนเอง เพราะในเดือนนี้มีเกณฑ์ว่าคุณจะมีความพึงพอใจในผลงาน จนเกิดอาการมุ่งมั่นอย่างเกินกำลัง จนขาดสติ ดังนั้นขอให้คุณค่อยๆก้าวไป พร้อมๆกับยึดมั่นในศีลธรรม ทุกอย่างจึงจะสำเร็จ และแม้ว่าคุณจะมีอำนาจอยู่ในมือก็ตาม แต่ในบางสถานการณ์ ก็ขอให้คุณยอมรับกฎเกณฑ์ของสังคม หรือของคนหมู่มากบ้าง และจงระวังคำพูด ในเวลาที่คุณต้องการจะออกคำสั่งใคร ขอให้คุณเลือกใช้คำ เพราะคนที่รับฟังอาจจะรู้สึกว่าตนไม่มีความสามารถ หรือต่ำต้อยด้อยค่า ชีวิตของคุณไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้ คุณมีภารกิจที่จะต้องสานต่อ ในเดือนนี้ คุณควรให้กำลังใจตนเอง หยุดตำหนิตนเองได้แล้ว ซึ่งการยอมรับในพฤติกรรมด้านที่แย่ๆของตนนั้น จัดว่าเป็นสิ่งที่นักปฏิบัติไม่ควรมองข้าม แต่การนำมาเพื่อให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ตนเอง หรือเกลียดตนเองไม่เลิกนั้น ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควร ดังนั้นในเดือนนี้ขอให้คุณทบทวนชีวิตที่ผ่านมา แล้วจงยอมรับและแก้ไขในการกระทำที่เคยทำผิดหรือพลาดไป รวมถึงควรให้อภัยตนเอง และให้กำลังใจตนเองด้วย ทั้งนี้เพื่อแสดงให้เบื้องบนเห็นว่าคุณได้เรียนรู้และได้ผ่านบททดสอบนั้นมาแล้ว และพร้อมแล้วที่จะไปต่อ และนอกจากนี้มีคำทำนายเพิ่มเติมว่า ในเดือนสิงหาคม ถึงเวลาแล้วที่คุณควรหยุดคาดหวัง หรือเฝ้ารอว่าจะมีใครสักคนมาเข้าใจในตัวตนที่แท้ของคุณ ซึ่งมันไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะคุณเท่านั้นที่จะรู้จักและรู้ใจตนเองที่สุด เดือนกันยายน ชาวราศีพิจิก พึงเฝ้าระวัง ภาวะจิตใจที่หดหู่ ท้อถอย หรือรู้สึกหมดพลัง เหตุเพราะได้พยายามจนสุดตัว แต่ทุกอย่างกลับไม่เป็นไปตามที่คิด หรือกำหนดไว้ เมื่อบางสิ่งบางอย่างที่คุณนำเสนอ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ บางครั้งอาจไม่เป็นที่ยอมรับ หรือถูกใจใครต่อใคร ก็ขอให้คุณนำกลับมาพัฒนาแก้ไข ไม่ควรไปบ่นว่าหรือน้อยเนื้อต่ำใจ เพราะความผิดพลาดอาจเกิดจากคุณก็ได้ ควรให้กำลังใจตนเอง ค่อยๆลุกขึ้นอย่างช้าๆ พร้อมๆกับปรับเปลี่ยนแนวคิด ทัศนคติและการใช้ชีวิต ซึ่งการรู้จักรอคอย อาจทำให้คุณรู้สึกได้ถึงการมีความหวังตรงข้ามกับ การเร่งรีบ ซึ่งอาจส่งผลให้คุณรู้สึกกระวนกระวายจนร้อนรน และอาจทำให้รู้สึกขลาดกลัวและไร้สิ้นเรี่ยวแรงได้ ทุกอย่างกำลังเริ่มต้น ดังนั้นขอให้คุณจงเฝ้ารอโอกาส และหยุดความรู้สึกที่ว่า โดดเดี่ยว หรืออ้างว้างไว้ก่อน เพื่อให้ใจของคุณได้พักสักครู่ เพราะงานของคุณ หรือสิ่งที่คุณตั้งใจว่าจะทำ จำเป็นต้องใช้สมอง มากกว่าใช้ความรู้สึก เพื่อประโยชน์ในการวิเคราะห์ข้อมูลตามความเป็นจริง ซึ่งจะช่วยสนับสนุนในสิ่งที่คุณกำลังทำให้สำเร็จได้ ดังนั้นระวังอย่าให้ความรู้สึกเชิงลบ มาเป็นตัวขัดขวางความตั้งใจเดิมของคุณ และควรหลีกเลี่ยงการเสพข่าวที่ทำให้จิตตกบ้าง แล้วหันไปดูตลกแทน เพราะเมื่อคุณหัวเราะ โลกทั้งใบของคุณก็จะหัวเราะตาม และนอกจากนี้มีคำทำนายเพิ่มเติมว่า ในเดือนกันยายน ถึงเวลาแล้วที่คุณควรเข้าหาผู้รู้ เพื่อขอคำแนะนำ หรือควรกล่าวถามออกไป เพื่อให้คุณได้รู้ และเพื่อให้คุณได้คลายความสงสัย เพราะความสงสัยที่คุณมีอาจครอบงำจิตใจ แล้วทำให้คุณรู้สึกเป็นทุกข์ได้ ทั้งๆที่คุณไม่ควรทุกข์เลย เดือนตุลาคม ชาวราศีพิจิก พึงเฝ้าระวังไม่ควรวิตกกังวลจนเกินเหตุ เพราะอาจส่งผลให้คุณต้องติดอยู่ในโลกแห่งความรู้สึกนึกคิดจนยากที่จะรู้ตัว และอาจทำให้คุณถูกหลอกจากผู้ที่ไม่หวังดี การคิดในเชิงวิเคราะห์ทำให้เกิดประโยชน์ เพราะการคิดในเชิงวิเคราะห์คือการใคร่ครวญพิจารณาเรื่องหนึ่งเรื่องใด โดยการแยกแยะออกเป็นส่วนๆ เพื่อหาข้อสรุปหรือข้อเท็จจริง แต่การคิดที่ไม่มีข้อสรุปใดๆ ส่วนใหญ่แล้วก็จะนำพาให้เกิดการครุ่นคิดแบบวนไปวนมา และการครุ่นคิดส่วนใหญ่ก็มักจะมีความกลัวและมีความกังวลปะปนด้วย ดังนั้นให้ระวังความคิดตนเอง ควรเปลี่ยนจากการหมกมุ่นครุ่นคิดมาเป็นการคิดในเชิงวิเคราะห์แทน เพื่อที่คุณจะได้ไม่ต้องกังวลใจ จนเป็นเหตุให้คุณต้องรู้สึกแย่ ปัญหาที่เข้ามาอาจทำให้คุณรู้สึกแย่ก็จริง จงอย่ากลัวและกังวลไป เพราะสิ่งนี้อาจนำมาซึ่งประสบการณ์ใหม่ๆ ในขณะที่คนอื่นๆ อาจจะไม่มีแม้กระทั่งโอกาสที่จะได้รับโจทย์ที่ท้าทาย ความสามารถเช่นคุณ ดังนั้นจงเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตนเอง เพราะความช่วยเหลืออาจไม่ได้มาในเวลาที่คุณต้องการ และในเดือนนี้ขอให้คุณซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของคุณ รวมถึงควรเปิดเผยจริงใจต่อผู้อื่น เพราะมันอาจช่วยให้คุณคิดอะไรดีๆออก หรือบางทีคุณอาจได้คำตอบจากคนอื่นๆก็ได้ และนอกจากนี้มีคำทำนายเพิ่มเติมว่า จงเรียนรู้จากความผิดพลาดของตนเองในอดีต แล้วนำมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ดังนั้นไม่จำเป็นต้องไปแคร์คำพูด หรือคำนินทาของใครให้มาก เดือนพฤศจิกายน ชาวราศีพิจิก พึงเฝ้าระวัง ไม่ควรก่อกรรมใหม่เพิ่มขึ้น จงอดทน อดกลั้นให้มาก เพราะเป็นช่วงที่ดวงกำลังเปลี่ยน ดังนั้นจะดีหรือร้าย ล้วนขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณ เพราะมนุษย์ ควรรู้จักรับผิดชอบชะตาชีวิตของตน แม้ว่าจะถูกกำหนดไว้แล้วก็ตาม และพึงระลึกอยู่เสมอว่า ไม่มีอะไรแน่นอน ทุกอย่าง เมื่อมีขึ้น ย่อมมีลงเสมอตามกฎของธรรมชาติ ดังนั้นอย่ามัวยึดติดกับบางสิ่งที่ผ่านพ้นไปแล้ว หรือในการกระทำที่ผ่านไปแล้ว ควรหันมาใส่ใจกับสิ่งที่มีอยู่ และรักษามันไว้ บางครั้งการเติบโต อาจมาพร้อมกับสถานการณ์ที่สร้างความลำบาก หรืออาจมาพร้อมกับใครสักคนที่เข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับคุณ ซึ่งการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ หรือปรับเพื่อให้เข้ากับคนอื่นๆนั้น มันจะทำให้คุณเกิดการเรียนรู้เพื่อนำไปสู่การพัฒนาตนในวันข้างหน้า อย่ากังวลให้มากไป เพราะสุดท้าย หลังจากที่ได้ผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆแล้ว ผลลัพธ์ที่ได้ คือการจบลงในทางที่ดี และนอกจากนี้มีคำทำนายเพิ่มเติมว่า สิ่งต่างๆที่ทุ่มเททำมาทั้งหมด กำลังจะเห็นผล หลังจากที่ได้พบเจอกับเรื่องราวและผู้คนที่สร้างความหนักใจ ดังนั้นอย่ากังวลให้มาก แม้ว่าในระหว่างทาง จะถูกกลั่นแกล้ง และโดนใครๆเอาเปรียบ เดือนธันวาคม ชาวราศีพิจิก พึงเฝ้าระวัง การล้มเลิกความตั้งใจกลางคัน หรือท้อถอยก่อนที่ทุกอย่างจะสำเร็จ เพราะในระหว่างการดำเนินการนั้น คุณอาจได้พบกับเรื่องยุ่งยาก ที่คุณจำเป็นต้องตัดสินใจ คือคุณจะไม่สามารถจัดลำดับได้ว่าสิ่งใดควรทำก่อน หรือสิ่งใดควรทำทีหลัง ซึ่งมันอาจส่งผลให้คุณรู้สึกท้อแท้ใจ และเหนื่อยใจได้ จนคุณนึกอยากที่จะใช้ความสามารถและใช้ความฉลาดของคุณไปในทางที่ผิดเลยทีเดียว ในขณะที่สถานการณ์ต่างๆยังไม่เอื้ออำนวย ดังนั้นคุณควรกระทำอย่างรู้จังหวะ และควรประมาณกำลังของตนด้วย ไม่ควรมั่นใจจนเกินไป และไม่ควรโอ้อวดจนเกินงาม รวมถึงควรใช้ความรู้ความสามารถไปในทางที่ถูกต้อง เพราะหากมีสิ่งใดผิดพลาดขึ้นมา คุณจะได้ไม่ต้องถูกโยง อีกทั้งความสัมพันธ์กับเพื่อน หรือคนอื่นๆ ก็จะได้ไม่มีปัญหา และไม่มีความขัดแย้งใดๆตามมา ในเดือนนี้การนำเสนองานหรือยื่นโครงการใดๆ อาจดูไม่สมเหตุสมผล ก็ขอให้คุณจงปฏิบัติตามกฎ อย่าคิดต่อต้าน เพราะมันอาจกระทบกับงาน ส่งผลให้งานเสร็จแบบครึ่งๆกลางๆได้ และนอกจากนี้มีคำทำนายเพิ่มเติมว่า หากคุณตัดสินใจแล้วที่จะทำให้สำเร็จ ซึ่งไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆรออยู่ ขอให้คุณกล้าที่จะทำมัน และควรเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้อง เพื่อป้องกันการถูกประจาน หรือโดนจับได้ในภายหลัง